มาแล้วครับขบวน 75 ออกจากสถานีบ้านไผ่มาแล้วนะครับ เห็นไฟเขียวๆนั่นไม่ใช่ 432 นะครับ 418 จะมานะครับวันนี้เพราะว่าขบวน 75 ล่าช้า 51 นาทีเลยนะครับวันนี้ ช้าตั้งแต่ต้นทางครับ ช้าต้นทาง 20 แล้วก็มาช้าอยู่แก่งเสือเต้น 65 นาทีนะครับ แต่ก็ทำเวลาคืนมาได้เหลือ 51 นาที เร่งเครื่องมาแล้วครับ แหมควันขโมงเลยนะครับวันนี้ขบวน 75 ควันเยอะนะครับวันนี้ขบวน 75 โอ้โหควันขโมงเลยครับ เร่งเครื่องทำเวลาคืนนะครับ ควันจนมองไม่เห็นรถนะครับดูไกลๆ